สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ โอเค เจ้า เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ทรี ครับ จะได้ไปอยู่ที่ สงขลาพุ่นละครับ สงขลา เอาเดี๋ยวเดินมาตรงนี้ เดี๋ยวจะเช็ค ความเรียบร้อยนะครับ ก่อนจะเดินทางครับผม น้องยกอันนี้หน่อย ยกปั๊มลมหน่อย เดี๋ยว อ่ะยก ยก ยก เลย เอามาวางไว้บนนี้ บนไม้นี่ ยืดมา ยืดมา เบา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  เบานะ
ทำอะไรแรงเถอะ
ค่อยค่อยค่อยๆ เอาวางไว้บนไม้นี่ สวิงไป สวิงไป
บนไม้ บนไม้
เอาวาง โอเค เดินมาตรงนี้ นี่ อ๋อ พอแล้วพอแล้ว เอาละ อ่าเดินมาเลยเดินมาเลย เดินมา โอ้ หมุนมาดิ ดัง หมุนมานี่ดู หมุนมานี่ ค่อยๆชนไหมพี่ หมุนเลยหมุนเลย หมุนไม่ไม่ไม่หมุนหมุนหมุน อ๋อเอา วางเมื่อกี้เลย ตั้งตั้งเอาฟันจิ้ม โอเค อ่ะดับเครื่องเลย ทีนี้เราเอาลมเป่าทำความสะอาดข้างในได้เนาะ เดี๋ยวจะทำความสะอาดข้างในครับ ไป สงขลา ว่าจะพานิ้งหนองไปเที่ยวสงขลาครับ แต่ว่าเออเขาไม่อนุญาตครับ
คิดไปคิดมามันไกลใช่ไหม
กูอยากไปอยู่ดิ
อยากไปอยู่
อยากไปหา เอฟ ซี ภาคใต้เยอะมากเลยอ่ะ
จริงเลย
อืมนี่ถ้าได้ไปนี่คือว่าครั้งแรกในชีวิตเลยที่ไป
อืมใช่อยู่ใช่อยู่เหมือน
ภาคใต้
ผมเหมือนกันผมไม่เคยไปนะนี่อยากไปอยู่น่ะอุตส่าห์เช็ดรถน่ะ
อืม อืม
ครับเช็ดรถว่าจะจะได้ไปไปพรุ่งนี้เนาะ
อืม
เออทีนี้กลับกลายเป็นขี้เกียจเลย
ไม่ได้ไปเลยครับทีนี้
เสียดายเสียดายมากเลยครับ
คันนี้ช่วงล่างบอกเลยว่า เต็มครับช่วงล่าง ใบเทคยังหนาปึ๊กเลยอะดูอะเนี่ย เฟรมสวยด้วยครับนี่ดูใบ ใบใหม่นะเนี่ย เฟรมสวยเลยครับ ไปอำเภอสะเดานู่นเลยครับอู้ ผมจับ จี พี เอส ดู หนึ่งพัน สามร้อย กว่ากิโลครับอืใครโทรมานู่นเนี่ย เช็คดูขนส่งเลยครับ เขาบอกว่า เอาจากบ้านผมไปเนี่ยอยู่ที่สี่หมื่นนะครับ เขาบอกมาสี่หมื่นสองแล้วนะ ผมต่อไปที่อ่า อ่าสี่หมื่นถ้วนก็ยังไม่รู้ครับ ทีนี้ ก็เลยคิดดูว่าเฮ้ยถ้าเอาซูเปอร์เกตเราไป เติมน้ำมันน่าจะประมาณสองหมื่นน่าจะไปกลับได้นะ ได้ไหมน้อง
เมื่อได้
น้ำมันประมาณอ่ะ สองหมื่นบาทไปกลับได้ ค่ากินค่าอะไรก็ เอาตีไปเลยสามหมื่นไปเลขกลมๆเลย นะ ตีไปสามหมื่นครับ เฮ้ยมันก็ ประหยัดลดไปตั้งหมื่นหนึ่งนี่ ลดตั้งหมื่นหนึ่ง เราก็ได้แบบ ไปเปิดหูเปิดตาด้วยเออได้ไปเที่ยวทางภาคใต้ด้วยนะ แต่ว่าสำคัญคือว่า คนทางบ้านเขาไม่อยากให้เราไปครับเพราะว่ามันเดินทางไกล เขาเป็นห่วงครับผมเป็นห่วง แต่จริงๆนี่นิ้งน้องนี่อยากไปมากเลยนะ น้องน้อง
ครับผม
อยากไปเที่ยวภาคใต้เนาะ
อยากไปเที่ยวภาคใต้เผื่อได้เห็น เอฟ ซี ด้วย
เพื่อได้เจอพี่น้องอยู่ทางโน้นเนาะ
นั่นแหละ
<laughs> อีสาน เหนือเหนือก็ยังไม่เคยไปนะครับเคยไป มุกดาหารนครพนม ไกลสุดก็ สุพรรณกำแพงแสนทางโน้นนะครับ จันทบุรียังไม่เคยไปนะครับยังไม่เคยไป เทเลอร์ยังไม่เคยไปครับ อืม แต่ว่ามันไกลเกินอ่ะถ้าไปแถวชุมพรพอไปอยู่ วันนี้ไปสงขลาเลยโอ้โห น่าจะใช้เวลาในการขับสองวันเลยทีเดียวนะครับวันหนึ่งเราไปแค่ห้าร้อยโลพอ จอดพักจอดนอนก่อนครับ อีกห้าร้อยโลค่อย ลุกไปตอนเช้าอีก เดี๋ยวเรียงกระจกนี้ใหม่บ้างนี่กระจกนาซานี่ขยับขึ้นบนให้มันดูดีๆหน่อยนี่ นี่ เดี๋ยวให้นิ่งหนองเป่าทำความสะอาดภายในให้ครับ ข้างในนี้ หายากนะรถสภาพนี้เนี่ย รถสภาพนี้ก็อยู่ไม่นานครับ อยู่ไม่นาน สภาพ พร้อมใช้งานครับช่วงล่างไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับ ใช้จนลืมครับดูครับ นี่ดูเดี๋ยวให้ดู นี่ดูเฟรมอ่ะโอ้โห กิ๊กเลยครับดูเฟรมครับ ต้องบอกเลยว่า สวยครับสวยมากเนี่ย ยอดเลยครับ <coughs> ฮีเสียบไปข้างบนได้ไหมน้อง
ไม่ได้ ครับอย่างเดียวเลย
เอาช่างน้องเช็คความเรียบร้อย
เออเขาจะเอารถมาเอาแล้ว
อืม นี่ ช่างน้อง ถ้าสักเจ็ดแปดร้อยโลนี่ผมไปเองเลยแหละ อันนี้มันไกลเกินครับ
ถ้าอยู่แถวประจวบแถวอะไรมันก็พอไป
อยากไปหา F ทรง เอฟซี
ด้วย
อยู่
ไปตั้ง
ไกลเกินเนาะ
นั่นแหละ
ครับ
ถ้าประจวบ
เดี๋ยวหาดูราคาเทรลเลอร์ก่อนนะครับ
เพชรบุรีประจวบแล้ว
เช็คดูก่อน
มันก็เตลิดกรุงเทพแค่ไม่กี่กิโล
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ